เรียนคุณครูที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงภูรีณธรรมโชติเลขที่ สามสิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ห้อง หก วันนี้จะมานำเสนอการอ่านบทอาขยานโคลงสุภาษิต โคลงสุภาษิตโสรถไตยาง สามสิ่งที่ควรเคารพ ศาสนา ยุติธรรม สละประโยชน์ตนเอง ศาสนาสอนสั่งให้ ประพฤติดี หนึ่งยุติธรรมไปมี เลือกผู้ ประพฤติเพื่อประโยชน์สีสวัสดิ์ทั่วกันแห่ สามสิ่งควรรอบรู้ เคารพเหลืองเจริญคุณ โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนพร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนล่างเรียงแห่ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทั้งห่างภัย โคลงสุภาษิต อิสปะปะกรณำ สุนัขป่ากับลูกแกะ ชาติกักขระดุร้าย สันดาน คงจะหาสิ่งพานโทษให้ ถึงจะกล่าวคำหวาน คำชอบก็ดี หานหักเอาจนได้ ดังข้อเขาประสงค์ ขอบคุณค่ะ